คนด้วยนะครับ แล้วก็อย่าแผ่วนะครับ ชาวพระอาทิตย์ครับ อย่าแผ่วนะครับ ขอบคุณครับ
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
ผมชอบกินน้ำพริกกะปิครับ
ให้น้องใส่ไข่เฉยๆค่ะ
ไม่กล้าขออ่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเอาไปให้
ครับก็ ฝากโหวตหมายเลข5ด้วยนะครับ ฝาก มาชมพวกเราเยอะๆวันอาทิตย์นี้นะครับ รับรองว่าได้ฟังเพลงเพราะๆทุกโชว์แน่นอนนะครับ <laughs> ได้ป่ะขอโทษ แต่ว่ายังไงก็โหวตกันเข้ามาเยอะนะครับ เพราะว่าก็ยังอยากทำโชว์ให้ทุกคนได้ดูอยู่นะครับ แล้วก็ นั่นแหละครับโหวตเยอะๆครับ ถ้าอยากเห็นผมอยู่ในรายการ ออนวอน อย่าแผ่วนะครับ
อย่าแผ่วนะครับไม่ใช่
รักกับฉันไม่เพื่องอะไรอะ เลี้ยงเอาไว้ในใจสักคน รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกแค่เธอดูแลด้วยรักและพัทู ถ้าเธอจะขอฉันก็ให้กอดขอฉันก็ให้กอดจะหาน่ารักกว่านี้มีอีกไหม รักฉันแล้วไม่เสี่ยงเลี้ยงฉันแล้วไม่เหนื่อยแต่เธออารมณ์ดีๆจะคอยมาร้องเมียวเมียวทั้งวัน
หอม ไอ้มีบอยช่วงนี้เขาของขาดซอยแดง ไอ้มีบอยเขาอีกข้างไปขายเครื่องซอยแม่